มาฮะทุกคนวันนี้เราจะมาแจกเครดิตฟรีกันนะจ๊ะโค้ดอยู่ในคลิปนะั้นและวิธีการรับโค้ดการใส่โค้ดก็อยู่ในคลิปพร้อมรับไปกันเลยฮะพี่ชายคำเตือนคลิปวิดีโอน,นี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาสวัสดีฮนะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมแลบบิ t ฟอร์จูนฟอร์จูนแลบบิดนะจ๊ะเออกระต่ายกโ็โกระต่น้ำโชคนะทุกคนนะ จัดปุ๋ยจัดไปฮะเริ่มต้นกันเลยวันนี้ทุนมาที่3ามร้อยลุ้นๆกันไปมาจัดปุ๋ยจัดไปอรอช้าพี่ชายเบ็ดแรกจัดไปก่อนเลยเบ็ดยี่ของแทมแม่จ๋าลองดูกระต่ายจะแจกเจ็ดกระต่ายจะยังไงยังไงมาดูฮะมาดูลุ้นๆฮะเรียบร้อยสบายใจดอกนี้เข้ามาก่อนเลยสิบฮะ ยังไงเขามีคูปองนะทุกคนนะเกมนี้เขามีคูปองแจกหน,นักๆแจกจุจุๆนี่ก้อนโตมาแล้วฮะสบายใจหกออร้อยรับซับกันไปก่อนไม่ไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายจัดปุ๋ยจัดปายเหรียญเข้ามาดอกนี้ยี่สิบแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าคูปองเข้ามาแล้วจ้าร้อยห้าสิบนะดอกนี้ ของแถมไม่จ๋าเออบอกแล้วเกมนี้เขามีคูปองฮะไปกันต่อพี่ชายโอเคแคนล,ลอดเข้ามาสี่ยังไงดีไอ้หนูโอเคผูเข้ามา18บ้าบอรจริงเขียวขอเน้นๆหน่อยลูกขอเน้นนขอหนักๆจัดเต็มๆกระตายกระโดดไหมเรียบร้อยกระโดดมาแล้วฮะเออหมุน8ดไม้8ดรอบ ลองดูฮะเออแปไม้แปหมุนแปดเออรอบว่ายัางไงอีกหไม้ที่เหลือว้ายัางไงโอ้โฮสบายใจออรับเซาเกันไปสองร้อยสามสิบฮรับไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายมาบกองให้มาบกองให้ทั้งหมดหกร้อยห้สิบล้วนจ๊ะเออมาดูลุ้นๆมาดูลุ้นๆยังไงดีจิโกโอ้โหเสียแวแหวะ ยังไงขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยโอ้โหลาดไปไดย้ยังไงเออไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายไปไงไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายไปไงโอ้โหดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดห้าหกร้อยห้าสิบนะจ๊ะสบายใจฮนะไปกันต่อพี่ชายอย่ารอช้าขยับเบรคขึ้นไปฮนะเป็นเบรคสามสิบฮะเบรคสามสิบลักลองกดออโต้ไป ยังไงเออผู้เข้ามาดอล่านี้9้าของแท้มแม่จ๋ามแม่เบอรสามสิบเข้ามาก้าเอา้ยนี่มันต้องอย่างนี้ฮะเออกอนโอมื่นหโอ้โหร้อยหกสิบตาเลือกกันไปเลยทีเดียวเชียวเอเอกระต่ายกระโดดหน้าพี่ชายเออกระต่ายกระโดดโอ้โหทองคำเข้ามาทองคำเข้ามาโอหร้อยเออสบายใจฮะโอ้โหแตกดีเหมือนเดิมนะแตกดีเหมือนเดิมฮะมาอีกสามสิบเหรียญ ยังไงพี่ชายโดดอีกไหมโดดอีกไหมโดดมาอีกแล้วฮะโดดมาอีกแล้วอีกแปดไม้แปดหมุนนะโอ้โหเต็มข้อรอเต็มแข้งเข้ามาดอกนี้แปดร้อยสี่สิบเออเออสบายใจสบายใจอย่างนี้สบายใจอย่างนี้รู้เรื่องแล้วพี่ชายอย่างนี้รู้เรื่องแต่ดีเหมือนเดินแต่ดีเหมือนเคยฮะกระต่ายกระโดดกระต่ายนำโชคเนี่ย โอ้โหมาเก้าร้อยหกสิบแล้วตอนนี้อียังไงดีหนูยียังไงดีหนูยีังไงดีหนูยียังไงดีหนูโอ้โห oh, เสียวแวบนี่ยังไงไม้นึงนี่ยังไงโอ้โหไมาสุดท้ายหมุนสุดท้ายลุ้นๆกันไปฮะลุ้นๆกันไปพี่ชายโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกเขามาเรื่อยๆฮะเออดูก้อนโตอีกแล้วฮะก้อนโตอีกแล้วพันสามยี่สิบรู้เรื่องกระเบื้องแตกเออรู้เรื่องกระเบื้องแตก สบายใจฮะแต่อย่างนี้เข้าอย่างนี้สบายใจเรียบร้อยเข้ามายี่สิบเจ็ดยังไงดีจิโก้โอ้โหเป็นไงเป็นไงสูตรนี้ของแท้แม่จ๋าเออสูตรนี้ของแท้แม่จาออ๋าฮะลองดูได้พี่ชายเออมายี่สิบสี่ยี่สิบสี่ต่อโอ้โหมาเก้าบ้าบอขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยออมาสิบห้าขอเน้นๆหน่อยโดดไหมโดดไหมโดดไหมโดดเว้ย เออโดดบ่อยนะทุกคนนะโดดบ่อยจัดกระตา่ยยะตายโดยดบ่อยกระต่ายโดดดีฮะเออโดดได้โดดดีออมา90หยังไงดีพี่ชายขอเน้นๆ้นเรียบร้อยสบายดีเรียบร้อยสบายดี345หแล้วตอนนี้โอ้โหเสียแวบยังไงขอเน้นๆ้นหน่อยโอ้โห,หรือเรื่องกระเบื้องแตกสี่รยี่เข้าไปแล้ว ี่ร้อยยี่เข้าไปแล้วพี่ชายสี่ยี่เข้าไปแล้วพี่ชายอีอยังไงขอเน้นๆขอนักๆจัดเต็มๆโอเคเข้ามาอีกเข้ามาอีกเจ็ดร้อยห้าลตอนนี้เฮียงไงดีขอเน้นๆหน่อยก่อนเน้นๆนยฮะโอ้โหแปดร้ยยี่แล้วแปดอยย่าแล้วพี่ชายโอเคอหดอกนี้อิ่มๆฮะอิ่มๆฮะสี่พแล้วก่อนโตไปเลยสี่พนสามร้อยสิบฮะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับพี่ชายรู้เรื่องฮะโอ้โหแตกอย่างนี้เลิกสิครับจะไปรออะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะเออคราวหน้าเจอกันใหม่ฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ